สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำ Roblox ล้านล้านล้าน แต่ไม่ใช่ของแท้ แต่เป็นของปลอม ไปลองทำกันได้ ถึงแม้ว่ามันซื้ออะไรไม่ได้ แต่เราไปโชว์เพื่อนได้นะครับทุกคนไป let's go ตอนนี้ก็เป็นล้านล้านล้าน Robux นะครับ วิธีการทำก็คือดูกัน let's go หนึ่งกดนี้ต้องเล็งให้ตรงๆก่อน กดเมาส์ L2 จะเป็นหน้าแบบนี้ เข้าไปที่ข้างล่างที่สุด ต้องหาตรงนี้ กดเข้าไปทีหนึ่ง หาดีๆ ตรงกันมันจะมีเลข0กดเข้าไปสองที จะไปหน้าแบบนี้ล็อกไปหนึ่งที จะไปหน้าแบบนี้เราอยากใส่เลขอะไรใส่เข้าไปหนึ่งศูนย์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 กดเสร็จแล้วถึงที่ ได้แล้วง่ายๆ ของผมได้ประมาณนี้